นี้จะมาเก็บมังคุดกับ พี่น้อย แล้วก็เจะหลามด้วย
อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ในการเก็บ
นี่ มังคุดในสวนค่ะ ก็เก็บกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตยก นี่ มังคุดเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ก็วันนี้เก็บมังคุดในสวนกัน วันนี้เราจะเก็บมังคุดไป ถวายพระกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำบุญที่วัดถ้ำเขาช่างโอนหรือวัดหลวงปู่ถ้ำนะคะ แล้วก็จะเอาไข่ไก่ที่ฟาร์มไปถวายด้วยพร้อมด้วยข้าวสารแล้วก็น้ำยังไงก็อนุโมทนาบุญกันด้วยนะจ๊ะ